ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพบผมอีกแล้วร้านป.รุ่งเรืองเชียงกง วันนี้ก็ มาชุดช่วงล่างหน่อยนะวันนี้ ก็เป็นชุดเพลาครับพวกเพลารถกระบะ บางคนก็จะเอาไปทำรถสลี่ใส่ข้าวบรรทุกก็2ตัน3ตัน ก็อยู่ที่น้ำหนักยางเลยครับเพลา ก็แล้วแต่ลูกชอบ แต่ถ้าใครจะเหมาก็ได้นะ เหมาเดี๋ยวผมคิดราคาพิเศษ ผมแจ้งราคาแต่รุ่นเลยก็ได้ ตัวแรกก็จะเป็นพวก KB อันนี้ก็จะเป็นพวก KB พวก Mazda เนี่ยพวก Mazda พวกอีซูอันนี้อีซูมังกร ถ้าเป็นพวก KB พวก Mazda พวก6รูเนี่ยเส้นละ 3,000 แต่ถ้าเป็นพวกมังกรเนี่ยคิดไป 3,500 พอถูกๆนะมังกร 3,500 ผมว่า ปล่อยถูกแบ่ง FC ไป แล้วก็ถ้าเป็นพวกมิตซู อย่างเงี้ยเพลา6รูมิตซูก็เอา 3,000 เท่ากัน แบ่งกันเลยนะครับ 3,000 มังกร 3,500 พวกมิตซูก็ 3,000 ถ้าเป็นพวกนิสสันเนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมเชียร์ ตัวนิสสันนี่ก็ 3,000 เอาง่ายๆครับเพลา6รู 3,000 เริ่มต้นราคาเริ่มต้น 3,000 ส่วนเพลา5รู5รูนะ เริ่มต้นแค่ 2,500 ครับ ถูกไหม ราคาแบ่งปันเลยนะครับเนี่ย แจ้งรายละเอียดให้เลย แต่ถ้าเป็นเพลาพวก6ล้อ6ล้อคือเอาไปทำ ใส่สลี่ที่อย่างผมลงคลิปไปอะสลี่ใส่ข้าวใส่มันขนข้าวขนอะไร6ล้อแล้วแต่สภาพยางนะ เริ่มต้นเพลา6ล้อแค่10,000นะครับ ราคาไม่แพง เริ่มต้นเพลา6ล้อ ส่วนพวกนี้ก็เป็นพวกเพลา พวก D-Max พวกนาวาร่า D-Max พวก 4JK ตัวแรก พวกนาวาร่า พวกรถเชฟ พวกอะไรเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ถ้าราคาไม่แพงครับ แบ่งกันแค่เส้นละ 7,000 บาท 7,000 บาทนะครับเพลาผมเยอะนะ ที่คายางก็ยังไม่ถอดมาเยอะเลย เพลา ช่วงนี้ฝนตกครับ จืดจักหน่อยมันจืด ไอ้พวกนี้ก็จะเป็น ชุดกระบอกไฮดรอลิก ดูแขนผมนะครับกับกระบอกใหญ่นะครับ กระบอกใหญ่ ชุดพวกกระบอกไฮดรอลิกเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยไม่แพงนะ 1,200เองเนี่ย ตัวละ 1,200เองกระบอกไฮดรอลิกเนี่ย 1,200ราคาแบ่งปันกันเลย 1,200ส่วนถ้าเป็นกระบอกใหญ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นพวกกระบอกใหญ่นี่ ก็ 3,000 กว่าบาทเนี่ยครับ กระบอกไฮดรอลิกผมมีเยอะนะ ใครอยากได้แบ่งปันได้ครับกระบอกไฮดรอลิกมีเยอะผมได้มาเยอะกระบอกไฮดรอลิก เนี่ย ส่วนมากคนเอาไปแปลงใส่แล้วแต่คุณจะทำว่าเอาไปใส่เครื่องจักรนั้นเครื่องจักรนี้ทำเป็นชุดดำทำเป็นชุดยกตัวนั้นตัวนี้ เนี่ยครับ ชุดกระบอกไฮดรอลิก แต่เพลาก็ราคาที่ผมแจ้งแหละเพลาก็มีแบบราคาเริ่มต้น 2,000 3,000 ตามที่แจ้ง คร่าวๆ เยอะนะครับไฮดรอลิกผม เยอะ ถ้าสงสัยก็โทรสอบถามที่เบอร์ 0809197004 084954 907 โทรมาสอบถามว่าความยาวเท่าไหร่ความกว้างเท่าไหร่ของกระบอกโทรสอบถามผมได้ครับ ว่างมัดมือครับรับสาย โทรมาสอบถามครับ ส่วนนี้ก็เป็นพวก ชุดกระบอกดำนะครับ ชุดกระบอกดำ3 ตัน5 ตัน ประมาณเนี้ยช่วงแล้วก็ชุดกระบอกดำกระบะก็มีนะกระบะแบบดำเอาไปทำใส่รถ อีแตนดำได้พวกอะไรดำ ไอ้พวกนี้ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงครับ 8,000 9,000 10,000 7,000ก็มีผมเคยขายมาแล้ว แล้วแต่ครับราคาคุยได้ถูกใจก็ลดให้กันได้ ตัวนี้กระบอกใหญ่นะ กระบอกใหญ่ตัวนี้ เนี่ยกระบอกตัวนี้ใหญ่มากนะ กระบอกตัวนี้ใหญ่ราคาก็ไม่แพงก็อยู่ประมาณ 5,000 เองกระบอกเยอะครับอันนี้พาดูคร่าวๆพวกเรื่องกระบอกกับเรื่องเพลาก่อน เนี่ย ดูนะครับ ชุดกระบอกไฮดรอลิก ถ้าตัวนี้ 4,000 4,000 3,500 3,500 3,500 4,000 3,500 4,000 4,000กันชนหน้าก็มีนะผมได้เข้ามาเนี่ย พวกกันชนหน้ารถ10 ล้อรถอะไรเนี่ย10 ล้อที่เป็นเหล็กอ่ะเป็นพวกของพวกตระกูลนิสสันเป็นพวกฟูโซ่พวกอะไรก็มีเข้ามาเยอะ เนี่ยครับมีเข้ามา พวกกระจังหน้า F63 อะไรอย่างเงี้ยก็มี ใช่ครับ กระจังหน้า ไอ้พวกนี้ก็กระจังหน้าได้มากระจังหน้า พวกกระจังหน้าพวกอะไรก็ยังอยู่อัน ลืมบอกว่า6 ล้อ2 คันนี้ยังอยู่นะครับ สนใจเข้ามาได้เลย6 ล้อ2 คันนี้ โทรมามีคนโทรมาจีบแล้วนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ ถ้าทันก็เอาไป2 คันนี้ถ้าแพ็คคู่ผมคิดราคาพิเศษนะแพ็คคู่ราคากันเองเลย แต่นี่เป็นชุดกระบอกดำ ผมมีดำ2 ตัน3 ตัน5 ตัน7 ตัน ครับ มีเต็มชุดบ้างไม่เต็มชุดบ้างแล้วแต่ FC โทรมาสอบถาม แผ่นเหล็กนี้ก็มีนะผมก็ขายนะแผ่นเหล็กปูพื้น หนานะครับ ดูความหนาแผ่นเหล็ก เนี่ยดูนิ้วผมหนามากความหนาแผ่นเหล็ก เยอะ แผ่นพวกนี้ผมตัดไว้ทำชั้นเรียงของ เนี่ยเยอะมาก พาดูข้าวก่อน อันนี้เอาเรื่องเพลารถกระบะก่อนวันนี้คลิปนี้ ก็ราคาเริ่มต้นที่ 2,500 ถึง 3,500 กระบะราคาไม่เกินนี้ครับคิดราคาแค่นี้ถ้าไม่ใช่ตัวใหม่ๆอย่างเช่นพวก D-Max พวกคอมมันเร็วพวกอะไรนะครับ เพลาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,500 แต่มีช่วงนะถ้าใครจะเอาเยอะถ้าเอาเยอะก็ คุยกันได้เอากี่เส้นเอาอะไรจัดส่งได้ครับคุยกันได้ เอาเยอะเอาน้อยคุยกันได้ครับเพลา มีให้เลือกครับเพลา ส่วนไอ้พวกนี้ก็เป็นพวกลูกเฟืองท้ายที่ผมถอดจากพวกกัน ชุดโบกี้เนี่ย ชุดโบกี้ลูกเฟืองท้ายถอดออกผมก็ถอดแยกไว้ยังไม่มีเวลาเข้าไปเรียงเลย เยอะพวกเครื่องอะไรผมก็เรียงเต็ม ยังไม่มีเวลาเข้าไป เยอะมากครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนส่วนมากถ้าลูกค้าถ้าไม่เห็นในวิดีโอนะลูกค้าก็จะโทรสอบถามผมว่า มีตัวนั้นไหมตัวนี้ไหมโทรสอบถามได้ครับ สอบถามได้โทรมาคุยดีกว่าเพราะว่าถ้าคุยราคากันเนี่ยโทรมาคุยราคากันเนี่ยผมใจดีครับลดง่าย พูดง่ายรถง่ายครับผมแป๊บเดียวก็รถแล้ว ก็สนใจก็อย่าลืมฝากติดตาม TikTok ป.รุ่งเรืองเชียงกง YouTube ป.รุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็เพจป.รุ่งเรืองเชียงกงด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกดติดตามด้วยนะครับ